อ่ะครับสวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะเราจะมาดูนะฮะก็เป็นไม้ม็อบดันฝุ่นนะครับ ซึ่งปกติเนี่ย อันนี้ก็คือผมสั่งมาจากในอินเทอร์เน็ตนะฮะ มา ทีเนี้ยเราอยากจะดูว่า เนื้อผ้าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาส่งมามีอันนี้ ใส่กล่องมานะฮะเรียบร้อยสวยงาม นี่นะฮะก็คือเป็นเขาเรียกว่า สามารถปรับตามความยาวได้นะฮะตามที่เราต้องการนะฮะ ปรับได้ นี่ฮะก็คือบิดนะฮะ นี่ นี่ฮะเรามาดูคุณภาพไม้ถูกกับไม้แพงนะฮะ เนี่ยเราก็จะเห็นเลยฮะว่าเนี่ย ของเขาทำมาแบบ สินค้าดูพรีเมียม ต่อมานะครับ นี่ฮะเป็นผ้าดันฝุ่นนะฮะก็ยี่ห้อนี้เลยครับ Scotch-Brite ฮะ สาม เอ็ม นะครับแล้วเดี๋ยวผมแกะตอนนี้ไม่ยาก ดึง นี่ฮะค่อนข้างแน่นหนานะฮะสั่งจาก ทาง สาม เอ็ม นะฮะจาก ในเว็บนี่แหละก็ เว็บไซต์ชื่อดังฮะไม่ไม่ระบุ นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ติด อ๋อติดตรงนี้นี่เอง นี่ขออนุญาตแกะไม่เรียบร้อยนะ แน่นหนาเหลือเกินแต่ก็ แน่นอนครับของต้องเขาเรียกว่า ไม่มีโอกาสเอาของเก่ามาขายนี่นะฮะก็คือเป็นสภาพของ พลาสติกนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ อันนี้เขาจะมีแถมที่ทำความสะอาดมาเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง ส่วนนี้ก็เป็นผ้าดันฝุ่นนะฮะ ซึ่งตรงนี้นะครับก็อย่างนี้เลยเขาก็ให้มานะฮะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็น เอ่อกึ่งพลาสติกฮะกึ่ง กึ่งผ้าฮะเนี่ย อันนี้ก็เป็นตัวดันฝุ่น ก็วิธีนะฮะใส่ก็ง่ายฮะ นี่นะฮะใส่เข้าไป อย่างนี้ นะครับส่วนตรงนี้ก็ นี่ฮะ ผมก็อันนี้ นี่นะฮะ ใส่เข้าไป นะครับ ซึ่งพอผมใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะฮะผมก็ดันขึ้นมาแบบนี้ คิดว่าใช่ครับ เนี่ยดันขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ส่วนอันนี้ผมก็ ใส่เข้าไปหมุน นะครับ ก็ประกอบง่ายๆฮะสำหรับใครที่แบบ เอ่อเนี่ยอย่างนี้เวลาที่เราจะใช้นะฮะอย่างนี้ นะครับก็ สะดวกสบายครับ ซึ่งของถูกกับของแพงเนี่ยผมสังเกตนะฮะว่า มันจะแตกต่างกันที่ตรงนี้ฮะวัสดุ ตัว control ควบคุมครับเนี่ยมันจะหมุนนะฮะรู้สึกแบบ สบายกว่านะครับซึ่งฮะผมก็ไม่ได้บอกว่ายี่ห้อถูกหรือแพงอะไรจะไม่ดีนะฮะแต่ว่าคือเราก็ดูตามสภาพสินค้าครับ แล้วก็เนี่ยมันเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ย หลังจากที่ผมถูอย่างเงี้ยคร่าวๆนะฮะไม่ได้มี น้ำยาอะไรเลยนะฮะ ตรงเนี้ยก็ดับฝุ่นขึ้นมาได้เลยฮะสังเกตได้เลยนะฮะ เห็นชัดเจนนะฮะก็เดี๋ยวผมปัดออก ซึ่งสิ่งที่เขาให้มาคือตัวนี้ ตัวนี้ไม่ทำอะไร นะฮะ มันคือที่นะฮะเอาสิ่งสกปรกออกไปนั่นเอง ขอแกะกัน นี่ครับ อันเนี้ยก็เวลาที่เราจะเอาออกอย่างเงี้ย ก็เป็นตัวช่วยฮะของเราไม่ต้องมาปัดอะไรให้วุ่นวายเยอะแยะ แล้วก็ ง่ายอีกเช่นกันครับเราก็สามารถติดตรงนี้ได้ ลักษณะแบบนี้ เนี่ย ก็ไม่หายไปไหนนะฮะมันก็จะอยู่กับไม้นี่แหละไป นะครับ ก็อันนี้เนี่ยสำหรับใครที่แบบ ดูแล้วนะฮะยังสงสัยฮะเขาจะมีบอกว่า ไอเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างฮะเนี่ยเห็นไหมฮะก็ไมโครไฟเบอร์ฮะเช็ดรถก็ได้ครับ อ่าเช็ดหลังคาอะไรก็ได้ฮะอ่าเช็ดตรงตามมุมห้องก็ได้ครับอันนี้กระจก หรือเข้าไปในพวกเกี่ยวกับอ่าอะไร ไอพวก ซอกหลืบต่างๆฮะเนี่ย เพื่อจะเอาฝุ่นออกมาได้ นะครับ ก็ยังไงนะครับก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับก็ถ้ายังไงฮะก็ลองเลือกหาได้นะครับเพราะว่าช่วงที่โปรโมชั่นนะฮะบางทีไม่แพงอย่างที่คิดเลยนะครับก็สามารถที่จะ เลือกซื้อได้นะครับก็ชอบคลิปนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์ครับกด ซับสไครบ์ ด้วยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับทุกการรับชมเป็นกำลังใจให้เรามีความสุข ถ้าชอบช่องสไตล์สบาย กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมา กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ